จุดเด่นของเขาเลยคือประหยัดน้ำมันแล้วก็ภายในก็กว้างขวางเหมาะแก่การใช้งานในยุคน้ำมันแพงนี้มากๆค่ะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเข้ากันกับตัวบอดี้ของรถ สวยเดิมทุกจุด รับประกันโครงสร้างได้เลยค่ะว่ารถที่ ดีออโต้ยูสคาร์สยาม Nissan อุบลของเรานะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอน
T Auto.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโอที่ดีออโต้ยูสคาร์สยาม Nissan อุบลค่ะ แล้ววันนี้โอก็นำรถเก๋งน่าใช้มาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ คันนี้ก็คือ Nissan Almera 1.2 E Sportech ปี 2017 ได้สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจุดเด่นของเขาเลยคือประหยัดน้ำมันแล้วก็ภายในก็กว้างขวางเหมาะแก่การใช้งานในยุคน้ำมันแพงนี้มากๆค่ะ เดี๋ยวโอจะพาไปชมด้านหน้าของตัวรถกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ค่ะกระจังหน้าของเขาเป็นแบบโครเมียมสไตล์ V Moleser แบบนี้นะคะ แล้วก็มีฟอนต์ตัวหนังสือ Nissan เนาะ คันนี้ได้ชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันมาแล้วนะคะ ในรุ่น e Sportech เนาะไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจน และที่สำคัญนะคะทุกคน คันนี้เจ้าของเดิมห้อยล้อแม็กมาแล้วด้วยนะ แม็กอาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรสำหรับเจ้าของท่านต่อไปเราปัดใหม่ให้สวยงามแน่นอนค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่กับด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ตัดเป็นสีดำด้านนะคะตรงขอบแบบนี้ ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เราเรียบร้อย มือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็ดูสวยงามเข้ากันกับตัวบอดี้ของรถมากๆ ไฟท้ายของเขาก็เป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเข้ากันกับตัวบอดี้ของรถ มีเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดนะคะสำหรับรุ่น e Sportech นะ 1 2 3 นี่เลย พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มการมองเห็น เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะพาไปชมภายในของตัวรถกันค่ะว่ากว้างขวางอย่างที่โอบอกไว้ไหม คันนี้ด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นโทนสีดำเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง เลขไมล์ของคันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 187,170 กิโล เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมสีเทาเนาะสีเงินก็ทำให้ตัว โทนสีดำของในภายในห้องโดยสารนะคะ ดู soft ลงมากๆ ฟังก์ชันด้านความบันเทิงนะคะ สามารถรองรับวิทยุ FM AM MP3 เชื่อมต่อ AUX USB ได้นะคะขออนุญาตนิดนึง ช่อง USB แล้วก็ AUX จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อยู่ตรงข้างๆเก็บของเนาะ คันนี้แอร์เป็นแบบมือเป็นปรับแบบนี้นะคะ ยังไม่ใช่ออโต้เนาะ ตรงจุดนี้ค่ะทุกคนอันนี้โอชอบมากเลย จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์รูป พระอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนาะอันนี้คือเขาสามารถปรับแสงหน้าจอตรงนี้ได้ค่ะสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ขับขี่ที่ใช้งานอยู่แล้วรู้สึกแสบตากับแสงตรงนี้ก็สามารถปรับได้เลยว่าให้สีสว่างหรือว่า drop ลงขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันต่อค่ะ นี่ค่ะจุดเด่นของ Nissan Almera เขาเลยนี่ดูทุกคนกว้างมาก ดูจาก headroom แล้วก็ legroom เหลือพื้นที่ให้เรานั่งแบบสบายๆ คันนี้เป็น EcoCar แต่ว่าสามารถนั่งได้สะดวกสบาย แล้วก็สามารถเดินทางไกลได้แบบว่าตอบโจทย์กับผู้ใช้งานมากๆ แล้วก็มี นี่ค่ะที่พักแขนเนาะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็มีช่องวางแก้วได้ 2 จุด ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วได้ 2 จุด2ใบเช่นกัน เจ้าของเดิมให้พรมเข้ารูปมาแบบนี้ค่ะ เย็บด้วยลายสีแดงนะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวไปชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ด้านในของห้องโดยสารกว้างขวางมากแล้วไม่พอค่ะ จุดเก็บสัมภาระด้านหลังยังกว้างขวางมากๆ เช่นกันให้พื้นที่มาเรียกได้ว่าเยอะมากๆ แล้วก็มีตัวเป็นยางกันเปื้อนเนาะเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เวลาเราไปซื้อของหรือมันกันเปื้อนได้ ข้างล่างยังมีนี่เลยค่ะล้ออะไหล่ยางอะไหล่แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรง เป็นให้เราได้เลือกใช้งานได้อีก เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างของตัวรถกันค่ะว่าคันนี้ น็อตเดิมจุดเดิมสวยครบอยู่ไหม ขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมทุกจุด รับประกันโครงสร้างได้เลยค่ะว่ารถที่ดีออโต้ยูสคาร์สยาม Nissan อุบลของเรานะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอน นี่เลยค่ะ สวยกลมทุกจุดแบบนี้เลย เดี๋ยวไปต่อที่ฝั่งโน้นกันค่ะ อันนี้ด้านหลังฝั่งซ้ายเนาะนี่ค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเช่นกันค่ะ อันนี้ฝั่งข้างคนขับ นี่เลยรับประกัน คุณภาพ รับประกันโครงสร้างของตัวรถ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 79 แรงม้า มาชมห้องเครื่องกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างสภาพห้องเครื่องของคันนี้ นี่ค่ะสติกเกอร์มอก อยู่สวยครบจากโรงงานแบบนี้เลย อันนี้ปั๊ม Nissan นะคะ ปั๊มนี้มาจากโรงงานนะ รับประกันได้เลยว่าด้านหน้าไม่มีชนหนักมาเช่นกัน รับประกันโครงสร้างดูน็อตเดิมสวยเดิมทุกจุดเลยค่ะ สภาพห้องเครื่องก็สวยงามแบบนี้เลย มาฟังราคาของคันนี้กันค่ะว่ารถปี 2017 เนาะ Nissan Almera 1.2 e Sportech สวยๆ แบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่กัน พิเศษมากๆ ค่ะ วันนี้ที่ ดีออโต้ยูสคาสยามนิสสันอุบลของเรา ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,500 บาท ทำงานประจำทำงานออฟฟิศเงินเดือน 10,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะ หากใครสนใจเข้ามาชมรถได้ที่ ดีออโต้ยูสคาสยามนิสสันอุบล หรือจะโทรมาหาโอได้ที่เบอร์ 0868992225 นะคะ โทรมาปรึกษากันก่อนได้ สนใจออกรถเงื่อนไขไหน สามารถคุยสามารถปรึกษากันได้ อย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่าเข้ามาชมรถจริงกับโอได้นะคะ สวัสดีค่ะ
D Auto.